คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ไข่นี่คุยได้3 วัน 3 คืนเลยนะ เดี๋ยววันนี้
<laughs>
จะเล่าว่าประโยชน์ไข่มีอะไรบ้าง แล้วเราทำไมต้องกินไข่ต้ม
ค่ะ ค่ะคุณหมอ
แต่นี้ประโยชน์ของไข่เนี่ยคือว่ามันลดไตรกลีเซอไรด์อย่างผมเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นกรรมพันธุ์ไตรกลีเซอไรด์คือเป็นไขมันที่มาจากของหวานกับแป้งทำไมผมต้องกินไข่เพราะอยากลดไตรกลีเซอไรด์
อืม อ๋อ อันนี้อย่างหนึ่งละ อย่างหนึ่งละ
อันที่สองก็คือเขาเป็นตัวสร้างปลอกหุ้มเส้นประสาทโคลินนั้นการกินไข่เนี่ยจึงทำให้ความจำดีขึ้น
อืม ค่ะ
การทำงานของความคิดสมองมันจะแล่นรีบช่วยทำให้ไม่เป็นอัลไซเมอร์ง่ายนะ
ค่ะ
อันที่สามคือเขามีสารที่เกี่ยวกับตา
อืม
คนสูงอายุในตามักจะเสียทุกอย่างเลยก็กินไข่มีลูซิน
ค่ะ
ซีลีเนียมนะแล้วก็มีพวกซิงค์แซนติเนียมอะไรเงี้ยพวกเหล่านี้คือช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นในที่มืดอันต่อมาคือเล็บน้องมี่สวยงามไม่เป็นไรแต่เล็บผมฉีกขาดง่าย
เล็บ ยังไม่ได้ตัดเลย ค่ะ
เพราะว่าไม่ค่อยกินไข่
อ้าว เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
เล็บกับผมนี่นะถ้าอยากให้ผมสวยนะไม่อยากแตกปลายนะกินไข่
ค่ะ อืม
เพราะมันมีกำมะถัน
ค่ะ
มีธาตุเหล็ก วิตามินดีวิซิงค์พวกนี้จะทำให้เล็บแข็ง ผมไม่แตกปลายผมเป็นเงางามกล้ามเนื้อกระดูกก็ดีขึ้นเพราะว่ามันมีแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามินดีมันสร้างกล้ามเนื้อ
อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันยังมีโฟเลตทำให้สร้างเม็ดเลือดแดงมีธาตุเหล็กมีวิตามิน B62 ทำให้ไม่เป็นปวดปมประสาทไม่ปวดนู่นปวดนี่ แล้วมันมีวิตามินครบนะฮะ AED มีหมดโอ้โหอะไรอย่างนี้แล้วเราจะไม่กิน ไข่ได้ไง เราต้องมากินไข่กันวันละสักสองลูกนะ
ค่ะ 2 ลูก
สองลูกกำลังดี
ค่ะ วิธีการซื้อเลือกยังไง
หนึ่ง ก็คือ เวลาไปเลือกไข่เนี่ยจับไข่ขึ้นมาดูหน่อย
นี่ ค่ะ
ถ้ามันขรุขระแสดงว่ามันเพิ่งออกมาออกไข่มา
สดใหม่
สดใหม่นะหนึ่งขรุขระ
อืม ค่ะ
สองไม่เป็นเมางามมีแป้งติดมานิดนึง
อืม
ส่วนใหญ่มาขายในห้างสรรพสินค้าแป้งไม่อยู่ละบางลูกมันจะรีบางลูกจะกลมใช่ไหมเป็นเบอร์เดียวกันนี้เราต้องเอาเรียกลมนะ
ค่ะ มัน ทำไมคะ
เพราะว่าไข่แดงมันใหญ่กว่าเนี่ยลองจับดูน้องปี้ลองจับดูอันไหนหนักกว่ากัน
อืม
จริงไหม
โอ้ คุณผู้ชมแตกต่าง แตกต่าง
เนี่ยลูกนี้หนักเพราะมันกลมกลมบนเพราะว่ามันมีไข่แดงเยอะ
ค่ะ อืม
ถ้าลีไข่แดงมาอยู่นิดเดียวเองที่เหลือเป็นไข่ขาว
มันเล็ก เล็กกว่าอ๋ออันนี้เป็นเทคนิคการเลือกซื้อ
ไข่ขาวมันก็จะไม่มีน้ำหนัก เทคนิคการเลือก แล้วกรุณาอย่าเอาไข่ที่มันมีรอยจุดเยอะๆนะเพราะว่าการที่มีรอยจุดขาวๆแดงๆดำๆเนี่ยอยู่เนี่ยแสดงว่าไข่มันนานแล้ว
อืม ค่ะ
เป็น
อืม
20วันแล้วมันจะเริ่มมี สีดำๆถ้าไข่ที่ดีเนี่ยนะเวลาต่อยมาเนี่ย ไข่แดงมันจะนูนขึ้นมา
ว้า ว
แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่มันไข่มันไม่นูนนะ
สวยงาม ค่ะ
ไข่แดงมันแฟบลงไปเลยนะ
อืม
ไข่เก่า
อ๋อ
แล้วก็เราเห็นไข่ขาวนะ
ค่ะ
ไข่ขาวนี่มันจะเป็นวุ้นเป็นวุ้นอยู่นะแสดงว่าไข่ใหม่
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งเทคนิคการดูไข่เก่าไข่ใหม่ก็คือเอามันใส่ไปในน้ำเวลาเราจะกินไข่ก็โอ้ไข่นี่มันหมดอายุหรือเปล่า
ค่ะ น้ำเปล่าธรรมดาเลย ต้องเป็นไข่ที่ยังไม่ต้มหรือยังไม่ทำอะไรใช่ไหมคะอืม
ไม่ต้มอะไรถ้าเราใส่ไปปุ๊บ ถ้ามันจมมันใช้ได้
อ้อ
ถ้ามันลอยใช้ไม่ได้นะ
แสดงว่ามันเก่าแล้วอืม
เก่ามากมันเริ่มมีฟองอากาศอยู่ในไข่ละ
ค่ะ
มันถ้ามันไข่เน่ามันจะลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย
มหัศจรรย์นะคุณหมอเนาะเออ
นี่เป็นเทคนิคของการดูไข่ว่าไข่เนี่ยเลือกอย่างไร
ค่ะ
เอาละพอเราซื้อมาเสร็จแล้วเราจะทำอาหารกิน
คุณหมอเคล็ดลับที่วันนี้นำมาฝากคืออะไร
คืออยากให้ต้มไข่นะง่ายๆเลยต้มน้ำให้เดือดน้ำเดือดแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
หย่อนไข่ลงไปจับเวลาเลย
ให้เดือดก่อนค่อยเอาไข่ใส่
ใส่ไป
เออ
ถ้าจะกินแบบน้ำยางมะตอย5 นาทีถ้ามันอยากจะแข็งมาหน่อยแต่ว่ายังไม่อย่าถึง7 นาทีอย่าเกิน7 นาที
คุณผู้ชมจดเลยค่ะจดเลยค่ะ
5 นาทีมันจะมียางอยู่
อืม
แล้วไม่ต้องพอมันเดือดแล้วไข่ใส่แล้วปิดเครื่องเลยนะ
ค่ะ
ให้มันแช่อยู่ในน้ำร้อนๆเดือดๆเนี่ย5 นาทีโอ้โหหอมอร่อยนุ่มนุ่มทั้งไข่ขาวและไข่แดงก็ยังเป็นยางมะตูมนะแต่ว่าถ้าแบบให้มันแห้งแต่ว่าไม่แข็งเนี่ย7
อืม ค่ะ
นาที ต้องจับเวลาแล้วเอามันขึ้นเลยนะแล้วก็แช่น้ำเย็นเลย
อืม ค่ะ
ทีนี้วิธีปอกไข่นะโอ้รู้ไหมเนี่ยเทคนิคการปอกไข่
คงไม่เอาที่สะดวกค่ะคุณหมอก็จับขึ้นมาอย่างนี้เลย
ไม่ได้ไม่ได้นะ เดี๋ยวเราต่อยตรงกลางก่อน
<chuckles> อ๋อตรงกลางก่อน
ตรงกลางก่อนเลยเป็นวงนะแล้วก็แกะตรงกลางไปลอกแล้วมันจะออกสองฝั่งถ้าไข่ใหม่เนี่ยอาจจะลอกไม่ได้นะถ้าไข่เก่านี่โอ้
เพื่อความสวยงาม อ๋อ
100% เลย
ถ้าไข่ใหม่นี่มันจะติดเปลือกนะคะอ๋อ
แล้ว มันจะติดเปลือกหน่อยนะ นี่บอกให้ดูให้เห็นจะๆเลยนะเนี่ยดูสิเนี่ยนี่มันง่ายขนาดไหน
ค่ะ นี
ยิ่งกับปอกกล้วยเข้าปากเลยนะเนี่ยเสร็จแล้วเวลากินก็คือเหยาะเอาเนี่ย
่ ค่ะ นี่คุณหมอ
โอ้ของดีของอร่อย
ใจตรงกันเลยนี่
เลยเราก็น้ำสลัดของ QP เนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะ
ว้าว
เนี่ยตอนเย็นผมก็กินแค่นี้แหละครับ
ค่ะ
1-2 ลูกกับน้ำผลไม้นี่หนึ่งลูกโยเกิร์ตซอยเกิร์ตนะทีนี้มีอีกเมนูหนึ่งเมนูเด็ดที่เรามาฝากวันนี้ก็คือเมนูแนะนำ
ค่ะ
เพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรง มีไฟโตเอสโตรเจน
ค่ะ
แล้วผิวพรรณผ่องใสเพราะว่าได้น้ำมะพร้าวอ่อน อันนี้เดี๋ยวเราเทน้ำมะพร้าวอ่อนลงไปเลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะต่อยทำไข่หวานกันเดี๋ยวเราเปิดเครื่องนะครับ
อืม ได้ค่ะคุณหมอ ค่ะ อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วๆไปเลยนะคะ
น้ำมะพร้าวเนี่ยเทไปแล้วครับทั้งลูกเลยนะเทไป
ทั้งลูกเลยนะคะคุณหมอว้าว นี
ครับเสร็จแล้วก็
่ ปิดฝาไว้ก่อน
ปิดฝาให้มันเดือด
อืม
ครับก็ในระหว่างที่รอให้น้ำมะพร้าวเดือดจะเล่าประโยชน์ของ มะพร้าวอ่อน
ค่ะ
มะพร้าวอ่อนนี้มีไฟโตเอสโตรเจนอยู่เยอะจะทำให้เป็นสาวพันปี
สาวพันปีเลย
เอสโตรเจนนี่ทำให้ผิวพรรณผ่องใส แล้วก็เราก็มีน้ำมะพร้าวมีเนื้อมะพร้าวนะนี่แกะมาจากมะพร้าวหนึ่งลูก
หอมมากเลยค่ะ
ทีนี้เนื้อมะพร้าวเนี่ย ถ้ามะพร้าวอ่อนๆบางๆเนี่ยกินได้ทั้งลูกเลยเนื้อนะฮะแต่ถ้ามันเริ่มแข็งอย่างเงี้ยก็จะกินครึ่งลูกก็พอแล้ว
อืม ค่ะ
อย่าเมื่อมากกว่านั้นมันมีทั้งโปรตีนมีไขมันดีเขาเรียกว่าไขมันจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยอยู่ในนี้หมดนะ
อืม
ไม่ทำให้อ้วนนะไม่มีคอเลสเตอรอลนะมีแต่ไขมัน medium density
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่ในนี้นะ
อันนี้ทานได้ทั้งสาวทั้งหนุ่ม
ทำได้ทั้งสาวแล้วก็เดี๋ยวเราพอมันเริ่มจะเดือดนะเราก็เอาไข่ต่อยไปเลยครับนี่เริ่มใกล้เดือดแล้วเนี่ย
ค่ะ หอมแล้วนะคะคุณหมอ
หอมเดือดเอาละเราใส่ไข่ไปเลยครับ
อันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ
ไม่มีอะไรเลยน้ำมะพร้าวกับไข่
คุณหมอคะสมมุติว่ามี่อยากทานตอนนี้อยากทานคนเดียวควรจะใส่ไปกี่ฟองดี
ฟองเดียวครับฟองเดียวพอเดียวแล้ว
ฟองเดียวก็พอใช่ไหมคะอ๋อ
ก็เอาละเดือดแค่นี้แหละง่ายๆนะฮะเดี๋ยวเรามาตักมาชิมกันแล้วเราจะรู้ว่ามหัศจรรย์ของไข่นี่เป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่นะเนื้อมะพร้าวนิดหนึ่ง แค่นี้เราขายได้นะเนี่ย
คล้ายๆคล้ายๆบัวลอย
แล้วเราจะรู้ไหมว่ามันอร่อยขนาดไหนน้องมี่เดี๋ยวให้น้องมี่ชิมนะฮะ
ค่ะอ๋อขอบคุณค่ะคุณหมอ
เนี่ยน้องมี่ลองชิมดู ขอให้น้องมี่มีความสวยไปตลอดชาติด้วยน้ำมะพร้าวและไข่หวานนะครับ
เป็นสาวพันปีนะคะคุณผู้ชมขออนุญาตคุณผู้ชมแล้วกันนะคะอย่างแรกเราต้องสัมผัสกลิ่นก่อนนี่ร้อนๆเลยนะคะอุ่นๆหอมมากหอม
ครับ หอมมากเลยครับ
คือความหอมของเขาคือนอกจากน้ำมะพร้าวที่หอมแล้วนะคะยังได้กลิ่นของไข่ที่ผสมกับน้ำมะพร้าวนะคะมะพร้าวอ่อน
โอ้โห จะบอกอย่างไรแค่น้ำอย่างเดียวนะเนี่ยโอ้โห
คุณหมอทำไมเขามีความหวาน
หวานหอมของน้ำมะพร้าวที่มีเหมือนน้ำตาลสดอ่ะโอ้อร่อยมากเลย
ค่ะอร่อยอร่อยค่ะ
อร่อยแต่มันร้อนหน่อยนะต้องระวังหน่อยนะ
อร่อยความ
อร่อยมากเลย
มีความมันของงา
โอ้งาเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บไว้กินครึ่งลูกเอาละก็มาถึงช่วงท้ายนะเรากินไข่ต้มอย่าไปคำไข่กระทะไข่เจียวได้ไขมันบานเลยก็ทำให้อ้วนด้วยกินไข่ต้มนี่แหละผมยืนยันด้วยตัวผมเองว่า
ค่ะ
กินไข่ต้มแล้ว1 เดือนไตรกลีเซอไรด์ผมลดจาก250เหลือต้น 200เนี่ยมันมหัศจรรย์จริงๆนะไม่ต้องไปกินยาลดไขมันเลยนะแล้วก็ทำให้ผมมองเห็นในที่มืด
ค่ะ ค่ะ
เรามากินไข่ต้มกันนะครับ
ค่ะอย่างน้อยก็คือวันละ2ฟองคือต้อง2ฟองให้ได้นะคะคุณหมอเพื่อประโยชน์นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยที่นำเคล็ดลับที่ไม่ใช่เฉพาะว่าไปอ่านมาแต่นี่เอาจากตัวเองเลยเอาตัวเองเป็นต้นแบบก็ทำเองแล้วเห็นผลด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะเรื่องของการทานไข่อย่างไรให้มีประโยชน์ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับได้ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย QP สิ่งดีๆ เพื่อคุณ ผู้นำด้านอาหารและน้ำสลัด